นะคะวันนี้ เราจะมาเล่นเกมนี้เพราะว่าเกมนี้ดูมันสนุกมาก โอ้ my god โอเคชนะ จบเลย ฉันสามารถเดินอย่างนี้ด้วยนะคะทุกคน พร้อมนะ อันนี้อะไร โอเคครับ อันนี้อะไรเนี่ย ลงไปดีกว่า อันนี้อะไรเนี่ย ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรนี่ อ้ายเหลือแต่ฉันอย่างเดียว ฉันไม่อยากมาแล้ว อ้า